สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราอีกครั้งครับ วันนี้ผมมีเรื่องโคตรเดือด โคตรตำนานมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้แค่เร็ว แต่มันคือการนำเอาเทคโนโลยีจากสนามแข่งระดับโลก มาเสิร์ฟบนถนนแบบฉบับที่ใครก็คาดไม่ถึง รถคันนี้คือ Yoshimura HayabusaX หนึ่ง อย่างที่เราทุกคนรู้กันว่า Hayabusa ตัวแรกเนี่ย มันคือราชาแห่งความเร็วใช่ไหมครับ แต่เมื่อตำนานอย่าง Yoshimura เขามาจับต้อง มันต้องยกระดับไปอีกขั้น จุดเริ่มต้นของ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย มันมาจากปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ ตอนนั้น Yoshimura ได้พัฒนารถแข่ง Hayabusa เพื่อลงแข่งในรายการ X Formula พอแข่งเสร็จแล้ว พวกเขาก็คิดว่าเทคโนโลยีที่เขาได้มาจากสนามแข่งทั้งหมดนี้ ทำไมไม่เอาไปใส่ให้ biker ทั่วไปได้ใช้บ้างล่ะ แต่มันไม่ใช่แค่การเอาอะไหล่มาเป๊ะๆนะครับ ปกติ รถคัสตอมจาก Yoshimura อย่างตระกูลทอร์นาโดเนี่ย มันจะแพงเวอร์วังอลังการ ผลิตไม่กี่คันในโลก แต่กับ Hayabusa X หนึ่ง เนี่ย Yoshimura มีโจทย์ที่ต่างออกไปครับ พวกเขาตั้งเป้าหมายว่าต้องคุมราคาให้จับต้องได้ ประมาณ สอง ล้านกว่าเยน หรือประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาทไทยในสมัยนั้น และต้องผลิตในจำนวนที่เรียกว่า รถผลิตจำนวนจำกัด หรือแค่ร้อยคันถ้วน และที่สำคัญคือ มันต้องขี่สนุกบนถนนในเมืองด้วย ไม่ใช่แค่สนามแข่ง พูดง่ายๆคือ โหดได้ แต่ต้องเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ มาดูสิ่งที่ทำให้ เอ็กซ์ หนึ่ง มันสุดจัดกว่า Hayabusa ธรรมดากันบ้างครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เดิม ถูกจูนด้วยสูตรของ Yoshimura ขัดพอร์ต ไอ ดี และไอเสีย ลดน้ำหนักวาล์ว ผลลัพธ์คือ แรงม้าพุ่งจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พี เอส ไปแตะที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พี เอส หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงขึ้นไปอีกเกือบ ยี่สิบ ม้าเลยครับ ระบบหายใจ ท่อไอเสียไทเทเนียม Full System สี่สองหนึ่ง พร้อมปลายท่อ Trial Valve สุดเท่ น้ำหนักลดไปอีกกว่า สิบ กิโลกรัม จาก สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม เหลือแค่ สี่จุดเจ็ด กิโลกรัม ลองคิดดูว่าน้ำหนักที่หายไปจากท้ายรถเยอะขนาดนี้ การควบคุมมันจะพริ้วขนาดไหน ช่วงล่างระดับเทพ แม้จะใช้โช้คหน้าหัวกลับเดิม แต่ Yoshimura รื้อไส้ใน ปรับตั้งวาล์วน้ำมัน และ setting ใหม่หมด และที่เจ๋งที่สุดคือ พวกเขาปรับองศาเชสซีให้เหมือนรถแข่งด้วย การปรับคอรถให้ฐานล้อสั้นลง ยี่สิบ มิลลิเมตร เพื่อให้รถมันพลิกได้ไวขึ้น ของเบาๆทั้งคัน แฟริง และชุดคาวลิงที่ทำจาก เอฟ อาร์ พี ถังน้ำมันอลูมิเนียม พักเท้าแมกนีเซียมที่ปรับได้ สี่ ตำแหน่ง ทุกอย่างถูกดีไซน์มาเพื่อรีดน้ำหนัก และดีไซน์เฉพาะ X หนึ่ง เท่านั้น Yoshimura HayabusaX หนึ่ง เนี่ย ไม่ใช่แค่รถคัสตอม แต่มันคือประวัติศาสตร์ มันคือการผนวกเอาความเร็วสูงสุดของ Hayabusa เข้ากับจิตวิญญาณของนักแข่งของ Yoshimura รถร้อยคันนี้ถูกผลิตขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน เริ่มส่งมอบตั้งแต่ปี สองพัน และแน่นอนว่าทุกชิ้นส่วนที่ถูกเปลี่ยน มันมีอะไหล่รองรับจาก Yoshimura ทั้งหมด ใครได้ครอบครองวันนี้ บอกได้คำเดียวว่า โคตรตำนาน และโคตร rare item แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับ Hayabusa X หนึ่ง คันนี้บ้าง ถ้ามีโอกาสอยากได้มาไว้ในครอบครองสักคันไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ